ครับ สวัสดีครับ บ้านสวนหนวดปะอาว ก็ต่อเนื่องเป็นคลิปที่สามเพื่อให้มันจบเกี่ยวกับไมคอร์ไรซาเลยนะ การนำเชื้อที่เราทำหลายรูปแบบที่ลุงหนวดอธิบายไปแล้วเนี่ย ไปใส่ตัวนี้สำคัญที่สุดนะทำเชื้อนี่ไม่ยากละสำหรับลุงหนวดเนาะ ทำเชื้อแบบหวังผล เปอร์เซ็นต์ณชั่วโมงนี้ ลุงหนวดก็ตีความว่าเราทำได้ความสำเร็จถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะ ว่าเชื้อเนี่ยมันเป็นเชื้อที่ดี มั่นใจได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงหนวดจะพัฒนาไปอีก เพื่อให้มันได้เปอร์เซ็นต์ความ ความเป็นไปได้ความเชื่อ สูงกว่านี้อีก วันนี้ได้แค่นี้ก็ก็โอเคแล้วทีนี้เรามาพากันมา เอาเชื้อมาใส่ วิธีของหนวดก็จะเริ่มแบบนี้เลย คือคือจริงๆถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ลุงหนวดเนี่ยมีหลายอย่างก็เลย ทำให้ดู ว่าถ้าคุณมีไอไอไอเชื้อเม็ดปุ๋ยไปเม็ดปุ๋ยไมโครไลซ่าไปเนี่ยคือเชื้อเห็ดรวมเนาะ เนี่ย สังเกตดู ว่าเขาจำศีล แห้งหมดเลย ลุงหนวดเขาจะเอา เพราะอันนี้มันเป็นปุ๋ย ตัวนี้จะล่อให้รากวิ่งมาหาโดยเร็ว เอาลุงหนวดใช้พอประมาณเหมือนคนอื่นแล้วกัน เดี๋ยว ใส่เยอะไปบอกว่าโอ้ย ต้องใส่ขนาดนี้เลยไม่ใช่เอาแค่นี้ก็พอ นะ ในส่วนที่หนึ่ง ก็คือถ้ามีแค่นี้ก็จบเหมือนกันนะแต่แต่ลุงหนวดยังไม่ให้จบอยากจะให้ เพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้เข้าไป เพื่ออะไร อันนี้คือขี้วัวมูลวัวแห้ง นะ ลุงหนวดก็จะเติมเข้าไป ก็ คุณว่าที่หนึ่งก็จะเรียกราก คุณว่าที่สองคือตัวนี้แหละเป็นที่เดินเส้นใหญ่ของ ของเชื้อราเห็ด ให้เขามีพื้นที่ เดินเส้นใหญ่ ใส่มูลวัวแห้งเข้าไปอันนี้สำคัญนิดนึง กลัวจะเป็นมูลวัวแห้งที่มันมีการย่อย หมดความร้อนแล้วมันไม่เกิด กระบวนการหมักต่ออีก นะ ตัวที่สามที่ลุงหนวดจะใส่ก็คือ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ คือจริงๆอ่ะ เอาเผื่อมุดว่าไม่มี มีแค่นี้ก็โอเค ตัวที่สามที่จะใส่ก็คือ อาหารของ เชื้อราเห็ด มันไม่ใช่ลำหยาบ เพราะเดี๋ยวเราเอาเอา กระตุ้นให้เขาเกิดมาปั๊บเขามีอาหาร และมีที่เดินเส้นใย บางๆแค่นี้ เนาะ แล้วถ้ามีแค่นี้แล้วก็ เอาดินปิดเข้าไป แล้วรดน้ำแล้วก็โกยใบไม้เข้ามาใส่คลุมจบ นี่ลุงหนวดมีหลายอย่างลุงหนวดก็จะใส่เข้าไป ถ้าสมมุติว่า มีอย่างใดอย่างหนึ่งทำแบบนี้คือที่สำคัญคือหนึ่ง มูลวัว มูลควายก็แล้วแต่ แล้วก็ อาหาร ให้เส้นใยเห็ดเดิน ก็คือลำ ถ้าไม่มีลำก็ใช้น้ำตาล โรยบางๆได้ ลุงหนวดใส่เชื้อน้ำเข้าไป นะเชื้อน้ำมันก็จะ ไปซึมเข้าไป เดินกระบวนการชีวิตเปิดกระบวนการชีวิตที่ เดินเส้นใยอยู่ที่ มูลวัว มีอาหารจากลำ นะ ถ้ามีแค่นี้ก็จบ ถ้ามีอีก ก็ลุงหนวดมีไงลุงก็ทำ อันนี้คือเชื้อเจลที่ว่า เชื้อเจลเห็ดละโงก เมื่อกี้ไอ้เชื้อน้ำเป็นเห็ดเห็ดเผาะเนาะ ใส่เข้าไป เห็นไหม เราจะเห็นว่า มันมีเยอะไง ลุงหนวดทำได้ เพราะมีถึงได้ทำได้ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเชื้อตัวเห็ดเผาะเนี่ยที่ลุงหนวดมีเป็นเห็ดเผาะสิรินธรนะครับ เป็นเห็ดเผาะสิรินธร เห็ดเผาะสิรินธรนี่เป็นตัวนี้ เป็นการพัฒนากันขึ้นมา จากเห็ดเผาะธรรมชาติมีดอกใหญ่ ใหญ่ถึงสิบสิบห้าสิบเซนไอ้เจ็ดเซนเจ็ดเซน มันใหญ่ เป็นผ่าศูนย์กลางเจ็ดเซนอ่ะ เป็นกึ่ง กึ่งฝ้ายกึ่งหนัง และดอกใหญ่มากเขาตั้งชื่อว่าเห็ดเผาะสิรินธร อ้าวหนึ่งชุด ไม้วงยางเรามีเชื้อตัวนี้อีก เฮตาโร่
แต่โลบางคนยังไม่รู้จัก
อืมเฮตาโร่นี่ที่จริงเนี่ย เท่าที่เป็นแมทมากที่สุดก็คือ ต้นชาติ
ต้นซาดใช่ไหมนี่ต้นชาติเรามีอยู่
นะ เนี่ยตรงนู้นมีต้นหนึ่งตรงนี้มีต้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะสร้าง
ค่ะ
ทำไมลุงหนวดไม่ไปขุดข้างใน จะเก็บเห็ดเพาะที่มันปูดขึ้นมาเราจะเห็นดอกเห็ดชัดเจน ก็ทำด้านนอก แต่เดี๋ยวเชื้อเขาเมื่อเมื่อเข้าไปสู่รากไม้แล้วเขาจะ กระจายไปทั้งต้น
อันนี้ขุดรอบทรงพุ่ม
ครับให้สังเกต ตอนนี้เราใส่กับต้น
ยางนา
ตรงนี้มันมันจะเกือบ สองสามปีแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เขาเขาโตไม่ได้ดีเพราะถูกหนำ แล้วก็ ลุงหนวดก็มัวไปบำรุงอะไรหลายๆอย่างคือคือทำหลายอย่างก็ เลยไม่ได้จบสเต็ปเดียว อ้าวพอถึงตรงนี้แล้วปั๊บ แนะนำนะครับ รดน้ำ
อันนี้เราใช้น้ำบาดาล
รถรถเยอะไม่ต้องกลัวเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยดินมันแห้งอยู่เนาะ เดี๋ยวความชุ่มตรงนี้มันก็จะซึมซับกระจายไปมันจะไปปกรากไปบอกรากเฮ้ยมีปุ๋ยแล้วนะ เดี๋ยวจะสร้างรากฝอยเพิ่มเข้ามา ปลูกชีวิตการปลูกชีวิตเชื้อที่จำศีล ก็คือความชื้น กับอาหาร ที่เขาได้ไป ก็จะปลูกเขาฟื้นตื่นเขาขึ้นมา ทั้งรากฝอยก็จะสร้าง มาหา ชุ่มได้ครับชุ่มได้เพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ ดูดซับเข้าไปหมด สเต็ปต่อไปก็คือเอาดินที่เราเปิด ดินที่เราเปิดออกไปเนี่ย เอาลงมาปิดครับ เอาดินที่เปิดลงมาปิดคืน เราก็ไม่จะจะได้ไม่ต้องเดินตกหลุมเนาะ กระบวนการก็จะเริ่มขึ้น ด้วยการใส่ปุ๋ย ให้ต้นไม้ แล้วเป็นพื้นที่ที่ให้ ไมโคร ไมโครคือฟังใจ ไลซ่าคือรู้ เกิด ปฏิกิริยา ชีวิตที่ร่วมพึ่งพากัน เราดินกลบเสร็จก็เอาใบไม้ที่เราเปิดเนี่ยมาคลุมไว้ เพื่อเก็บความชื้น ไม่ให้มันแห้งเร็ว แล้วเราเราก็รดน้ำใส่อีกครั้งหนึ่ง กับใบไม้ที่เราเปิดเข้าไป ให้ความชื้นคงอยู่ด้านบน ด้วย รักษาความชื้น ให้โอกาสของชีวิต ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้น ด้วยการสนับสนุนของมนุษย์ เรานี่แหละกำลังเป็นพาหะนำเชื้อเห็ด ไม่ใช่เชื้อโรคนะครับเชื้อเห็ดมาใส่รากไม้ เราทำตัวเป็นพาหะ ถ้าเราต้องการความมั่นใจ อย่างที่ลุงหนวดบอกว่า การใส่เชื้อที่ดีกว่าก็คือ เอากล้าไม้ที่มี เชื้อเห็ดแล้ว มาปลูก ไว้ข้างๆ เพราะอาณาจักรของ รากและเชื้อเห็ดที่อยู่กับต้นกล้า ก็จะสร้าง ความสัมพันธ์ แบ่งไมคอร์ไรซาไปหารากแม่ ให้ลูกเลี้ยงแม่ ปกติแม่สร้างลูกเนาะ แล้วก็เอากิจกรรม ลูก ให้อาหารแม่ สร้างชีวิต แล้วก็แยกต้นยางอีกต้นหนึ่ง ต้นยางนี่ไม่ต้องห่วงนะว่าต้องไปปลูกเข้าแถวกันห่างสี่เมตรสามเมตรจริงๆเนี่ยไปดูที่วัดป่านะครับวัดป่า เราจะเห็นความสมบูรณ์ของ พืชพันธุ์ที่อยู่ใกล้เคียงกัน อันนี้เป็นต้นกล้าที่มีเชื้อ เสร็จแล้ว เติมให้หน่อย ถ้าเรามีเชื้อ เติมเข้าไปได้ อย่าเยอะนะครับน้ำหมักเข้มข้นทำให้กล้าไม้ตายได้ ประสบการณ์สอนคน ใส่เยอะตาย เยอะไม่ดีเสมอไปนะครับขุดหลุมไม่ต้องใหญ่ ขุดหลุมแค่พอ พอถึงกล้าพอ เพราะยิ่งหลุมใหญ่ต้นไม้จะเซ อ้าวรดน้ำหน่อยเป็นอันว่าจบ เดี๋ยว รากเขาที่มีเชื้อรา ไมคอร์ไรซาอยู่ ก็จะแผ่ขยายกระจายออกไปแล้วก็ ไปพันกับรากต้นใหญ่ นี่คือการใส่เชื้อที่ดีกว่า หวังผลได้มากกว่า เพราะธรรมชาติเขาเขาต้องเติบโตเนาะเดี๋ยวจะสร้าง อาณาจักรรากฝอยออกไป เมื่อรากฝอยมีเชื้อราอยู่เชื้อราไมคอร์ไรซาอยู่ เขาจะไปผูกพัน กับรากไม้ดั้งเดิม นี่คือการใส่เชื้อ ก็ ลุงหนวดคิดว่า ทำกันอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าวิธีปานีตละ เนาะ ก็นำเสนอวันนี้คิดว่าสมบูรณ์ส่วนหนึ่งในชั่วโมงนี้ในวันนี้ แต่ถ้ามีอะไรดีกว่านี้ลุงหนวดพัฒนาองค์ความรู้ไปลุงหนวดก็จะมานำเสนอต่อไปเรื่อยๆนำสิ่งที่ดีกว่ามาให้อีก ก็ หลายๆคำถามที่ถามกันมาคิดว่าวันนี้เนี่ย ถ้าถ้าดูกันครบสามคลิป จะเกิดความเข้าใจร่วมกัน ทางเดียวกันกับที่ลุงหนวด ได้เรียนรู้มา ขอบคุณมากครับที่ติดตามการหากสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาในในในใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ ส่วนเชื้อต่างๆเหล่านี้ก็ อ่า เอาเป็นนี้ว่า
ตอนนี้เชื้อแห้งนี่มีจำหน่าย
จะ เรามีเบอร์โทรอยู่ทั้งหมดฮะคือทุกเชื้อเนี่ยให้ติดต่อที่เบอร์โทรนี้
อ่า
นะฮะเบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรไลน์ของป้าจุ ป้าจุทำไลน์ไว้ด้วย ลุงหนวดไม่ไม่ไม่ได้ให้เบอร์เพราะว่า ลุงหนวดก็มีกิจกรรมอื่นอยู่ก็การสื่อสารก็อาจจะ เป็นไปเวทนิดนึงแต่ว่า มีคำถามมาทาง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวป้าจุจะถือโทรศัพท์มาให้ลุงหนวดคุยยินดีให้คำปรึกษาครับ ทุกคำถามมีคำตอบเกี่ยวกับ ไมโครไลซ่านะ <laughs> ปัญหาชีวิตไม่มีนะ <laughs> ยืมตังค์ไม่มีนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามลุงหนวด บ้านสวนลุงหนวดปะอาวครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะลุงหนวดที่มาให้ความรู้นะคะ กระจ่างในการ ใช้เชื้อเห็ดไมคอร์ไรซานะคะ จากการพัฒนาของลุงหนวดนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์นะคะ ตามเบอร์ ของประจุนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยเชื้อเห็ดนะคะ เราพร้อมจัดส่งแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องบ้านสวนลุงหนวดปะอาวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ